สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่พาแชร์พาเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ราดหน้าทะเลค่ะ ราดหน้าทะเล กุ้งหมึกนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมี เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีหมึกกับกุ้งนะคะ ก็จะมีผักคะน้า แล้วก็จะ มีเห็ด มีแครอทนะคะ ผักแล้วแต่ใครจะชอบ เพิ่มผักอย่างอื่นได้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขอโทษค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนนะคะ เราก็มาผัดเส้นกันเลยค่ะ เป็นเส้นใหญ่นะคะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ เหยาะซีอิ๊วหวานนิดนึงนะคะ หอมเส้นกับซีอิ๊วจังมากเลยค่ะ เราผัดไปให้เส้นเขานุ่มนะคะ ใครจะใส่ซีอิ๊วหวานให้สี จัดกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามใจชอบ แต่แม่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เราก็ลอง จับดูนิดนึง เส้นเขานิ่มแล้วค่ะ เส้นนิ่ม สำหรับเส้นก็พอแค่นี้นะคะ เราใส่จานเลยค่ะ แล้วเราก็ มาผัดกระเทียม โดยใส่น้ำมันไปนิดนึงอะค่ะ นิดเดียว ตอนนี้กระเทียมของเราก็หอมมากแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ เต้าเจี้ยวนะคะ ลงผัดกับกระเทียม ประมาณ2ช้อน โต๊ะค่ะ ให้เต้าเจี้ยวกับกระเทียมเข้ากันนะคะ จะได้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เรามาใส่น้ำซุปกันเลยนะคะ น้ำซุปของแม่นะคะ เทน้ำซุปใส่ไปเลย ปิดฝานะคะ เพื่อให้น้ำซุปเราเดือด แป๊บเดียวค่ะ นำผักต่างๆลงเลยนะคะ ก็จะมีแครอท มีเห็ด แล้วก็ มีคะน้านะคะ ถ้าใครชอบผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็น กะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำ หรือเป็น กะหล่ำปีก็ได้นะคะ ตอนนี้เราปรุงรสด้วยน้ำตาลก่อนนะคะ สัก3ช้อนชา แล้วก็ พริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมรสชาติค่ะ โอเคพอดีเลยค่ะ แล้วเราก็มาเติมไข่นะคะ สูตรของแม่ก็จะมีไข่ เติมไข่ แล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ ราดหน้าของเราก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ ใส่กุ้งกับหมึกลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนใส่กุ้งกับหมึกนะคะ เราไม่ต้องคน อย่าเพิ่งคนนะคะ ให้กุ้งกับหมึกเขาเซตตัวให้เขานั่นก่อน อาจจะขยับหน่อย เพราะเดี๋ยวเขาจะ เหม็นคาวนะคะ ขยับกระทะนิดนึงค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้หมึกกับกุ้งเหม็นคาว ตอนนี้หมึกกับกุ้งก็สุกแล้วนะคะ เราค่อยๆตะล่อมค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับนะคะ เพื่อไม่ให้ หมึกกับกุ้ง เพื่อไม่ให้น้ำราดหน้าของเราเหม็นคาวนะคะ โอเค คนได้แล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรามาใส่ น้ำข้าวโพดค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียว ใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายน้ำ ประมาณนี้ ใครจะใช้แป้งมันก็ได้นะคะ แต่แม่จะใช้แป้งข้าวโพด ตอนที่เรา เทใส่นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆ ดูว่า ถ้าใส่มากเขาก็จะเหนียว บางคนเขาก็จะใช้แป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วแต่ที่ใครมี เหนียวพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ หมึกกับกุ้งของเราก็สุกแล้ว ปิดไฟเลยเป็นอันเสร็จนะคะ เราชิมรสชาติอีกนิดนึง แต่แม่ว่าได้แล้วเมื่อกี้นี้อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ เรามาตักเสิร์ฟนะคะ มาตักเสิร์ฟเลยค่ะ หอมมากเลย กุ้งกับหมึกเนี่ย จะไม่เหม็นคาวเลยนะคะ ถ้าสูตรนี้ น้ำก็จะเข้มข้น หรือใครไม่เติมไข่ก็ได้นะคะ แต่สูตรของแม่สูตรนี้จะเติมไข่ โรยพริกไทยนิดนึงค่ะ เป็นไงมั่งคะ ราดหน้าทะเล น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ด้วยนะคะ ว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาทำเมนูอะไรให้ทานนะคะ เทปนี้ขอจบแค่นี้ สวัสดีค่ะ